เป็นเรื่องของมารยาทในการเล่นน้ำแล้ว เดี๋ยวให้ดูคลิปนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมฮะน้องผู้หญิงคนหนึ่งผมเรียกน้องเนมแล้วกันน้องเนมไปเล่นสงกรานต์นะครับแล้วเจ้าตัวโพสต์คลิปบอกว่าถูกคนสาดน้ำเนี่ยแต่ว่าไอ้น้ำที่สาดมาเนี่ยมันไม่ใช่น้ำธรรมดานะคุณตาล
ค่ะ
มันเป็นโคลนฮะ
เอาจะเล่นแป้งเหรอ
น้ำดำๆอ่ะ
วาย
อ่ะแป้งเขาไม่ค่อยเล่นกันเดี๋ยวนี้นะฮะแต่เอาน้ำที่เป็นโคลนเนี่ยสาดเข้ามาจนน้องเลอะเลยนะครับอ่ะ
อะ อืม
ดูคลิปของน้องหน่อยนะฮะน้องเนมนะครับ
เยอะสะบัดของจริงแบบ โอ้โห ทำไมนิสัยแย่แบบนี้อ่ะ เมื่อกี้ใครสาดโคลนอ่ะ เมื่อกี้ใครสาดโคลน เละมากเลย แย่มาก
เอาจริงไปแล้วฉันใส่คอนแทคเลนส์อะ
ฝากล้างหน่อยได้ไหมทุกคนแบบแย่มากอะเชื่อนะเชื่อนะ ดูสาดโคลนอะมัน คือสงกรานต์มันควรจะเล่นน้ำเว้ย
นี่สงกรานต์คือควรจะเล่นน้ำอ่าเขาก็เล่นน้ำแหละแต่เขาเล่นน้ำโคลน
เออ ตอนแรกยังสนุกอยู่เลยใช่ไหม น้ำใส ๆแล้วไม่รู้ใครเนาะสาดมาจากข้างท้ายนะ
เออ
เห็น โอ้โฮ นั่นน่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมโอ้โหมาแบบเป็นเป็นเม็ดเลยนะ
อื้อฮื อ เป็นก้อนเลย
โอ้คุณผู้ชมครับตอนแรกน้องถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยด้วยความสนุกสนานจะเก็บบรรยากาศนะฮะแต่ปรากฏ
ทุกคนแบบแย่มาก
ค่ะ
ว่าข้างหลังเนี่ยน้ำโคลนเนี่ยโอ้โหมาแบบเนี่ยอ่ะแล้วให้ดูนะฮะมันเปรอะบางส่วนที่ตัวน้อง
ควรจะเล่นน้ำเว้ย
เออ
น้องเนมนะครับสาววัยยี่สิบปีเล่นสงกรานต์เนี่ยรอบคูเมืองลำพูนคุณตาเมื่อสักครู่จังหวัดไหนนะที่ที่ตีกันตีกันลำปางนะฮะอันนี้ลำพูนนะครับ
ค่ะ ลำปางลำปาง อืม
ทุกคนแบบแย่มาก
เจอ สาดโคลนใส่ครับเขาบอกว่า
ดู
มีผู้ชายคนหนึ่งตะโกนตอนสาดโคลนมาเนี่ยว่า Happy Birthday
ค่ะเอ๊ย
นี่
อืม
สุขสันต์วันเกิดนะครับแล้วก็สาดโคลนมาแบบนี้น้องไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมทำไมต้องมีพฤติกรรมในการเล่นน้ำที่ไม่น่ารักแบบนี้เลยนะครับล่าสุดเห็นบอกว่าหลังจากน้องเลิกเล่นน้ำเมื่อวานนี้นะครับช่วงสี่ทุ่มน้องไปไลฟ์ผ่าน
ค่ะ
TikTok ของตัวเองนะครับแล้วก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างน้องบอกว่าไอ้คนที่สาดเนี่ยเห็นแล้วนะครับเป็นเยาวชนผู้ชายไม่อยากไปแจ้งความเนื่องจากเห็นว่าเอาละน้องก็เป็นเยาวชนแต่ก็ระบายออกไปนะครับว่าเรื่องของการเล่นน้ำเนี่ยอ
ค่ะ
คนหนึ่งตะโกนว่า
ยากจะให้เล่นแบบอ่านี่ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปเจอตัวนะฮะ
Happy Birthday หลังจากนั้นก็มีคน
ค่ะ
อ่ะให้ฟังน้องเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกแบบ ก็มีคนหนึ่งตะโกนว่า Happy Birthday หลังจากนั้นก็มีคนสาดมาเลยค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกแบบ แอบโกรธนิดนึงค่ะช็อกแล้วก็โกรธแต่ว่าเราก็พยายามถามว่าใครเป็นคนทำแต่ว่าก็ไม่มีเราแค่อยากอยากอยากรู้ว่าใครเป็นคนทำแล้วก็อยากได้รับคำขอโทษอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้กะจะเอาเรื่องอะไรก็มีคนหนึ่งตะโกนว่า
นี่อ่ะก็เล่นกันแบบน่ารักน่ารักดีกว่านะครับเนี่ยอย่างเงี้ยน้องเขาก็ไม่ได้เอาไปผิด
ค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ไปไปแจ้งแจ้งความอะไรนะครับแต่ว่า
ขอโทษกันสักคำอืม
อ่าน้องอยากให้มาขอโทษแต่ก็ยังไม่มีใครติดต่อมาแต่ผู้สื่อข่าวเนี่ยเลยเลยไปสอบถามชาวบ้านแถวๆรอบคูเมืองนะฮะเขาบอกว่าไอ้จุดที่ที่ตัวน้องเนมโดนโดนโคลนเนี่ยเขาเห็นว่าบางคนน่ะเอากรวยจราจรนะฮะที่เขาตั้งกั้นทางเอาไว้อะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
เอาไปตักน้ำสาดกันแทนซึ่งมันมีโอกาสจะหลุดมือใส่กันได้นะครับยังไงฝากไว้ด้วยเพราะชาวบ้านบอกว่าไอ้จุดเนี้ยตีกันบ่อยด้วยฝากเจ้าหน้าที่มาดูแลนิดหนึ่งเดี๋ยวจะจะเหตุการณ์จะบานปลายจะไม่สนุกเอานะครับ
อ๋อ อา ค่ะ เนาะ เพิ่งจะวันแรกของสงกรานต์เองเนาะ